สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน map evabe นั่นเองค่ะวู้ วันนี้นะคะแต่งสงกรานต์มันเลยนะคะ วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ ใส่เสื้อเบคอนนะคะ เพราะว่ามันแต่งเหมือนสงกรานต์ดีเนาะ เทศกาลเนาะ เราแต่งแบบแต่งตามเทศกาลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดสงกรานต์เนาะ ให้ดูนะคะ ให้ดูอีกทีนะว่ามันเป็นเสื้อเบคอนไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเต้นให้ดูนะ เบคอนไหมเบคอนไหมมีโอ้โดน มีความเบคอนไหมอ่ะดู ใส่เสื้อสงกรานต์นะคะ เสื้อยืดสงกรานต์นะคะ เป็นเสื้อยืดลายดอกเนาะ เดี๋ยวให้ดู นี่ไง เป็นแบบเสื้อยืดเนาะ ส่วนเสื้อคลาสสิกเนาะก็จะเป็นเบคอนนะคะโอ้ my god เนี่ยเบคอน นี่ไง ทำไมถึงเลือกเสื้อเบคอน เพราะว่ามันไอ้นี่ดีไง แต่งง่าย สงกรานต์แต่งง่าย ไปกันได้ วิลืมปิด <laughs> ขออภัยด้วยนะ ลืมปิด ว้ายว้าย เก็บสีทองไปแล้วโอ้ย โอ้ขอวันนี้ขออภัยด้วยนะ เสียงเพลงรบกวนจริงๆเนาะ ไป ว้ายมันมาแล้ว มันมาแล้ว ถ้าเราเดินไปนะคะ ถ้าอยู่ๆเราเดินไปกันนะ โอ้โห มีรถบัสมาแน่ๆ ว้าย มันมาอยู่นะ เมื่อกี้เห็นตัวมัน ว้าย มันตามหลังมา ไม่ต้องถามนะคะว่าเราเลเวล เอ้ย ฉันเลเวลเท่าไหร่เนาะ เราเลเวลเท่าไหร่กัน แล้วจะบอกให้ ตอนนี้เราเลเวล59จะ60แล้วนะ ไม่รู้60หรือยังอะ วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเสียงเพลงรบกวนเนาะ โอ้ย ลาน่า ลาน่า ลาน่าเดทูอิมเพส ลาน่า ลาน่าเป็นอะไรตุย ก็คือลาน่าแบบโดน โอ้ย ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ว้าย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ว้าย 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 นั่นไงบอกแล้วว่าโดน เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยด้วยนะ ก็ไปเอาท่าแบบนี้มาจากไหนเนี่ย อ๋อ มันเป็นอีเวนต์วันคริสต์มาสเรายังไม่ได้ท่านี้เลย โอ้ เพื่อน เพื่อน ช่วย ทีหลังก็ช่วยให้มันดีๆหน่อย วันนี้ใส่เสื้อสงกรานต์มาเลยเนาะ ใครที่มีแบบเสื้อสีชมพูโอ๊ย โดนจนเสียชีวิตเลยล่ะ ฮะ นั่นไงทุกคนดูนะเราใกล้จะเลเวล60ละ เดี๋ยวให้ดูนี่เลเวลจะ60ละ โอ้โห เอาทำไมเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยเอา โอเคค่ะเรามาดูเกมกันนะคะ เรามาดูเกมกันนะ ดูเพื่อนคนนี้โอ้โห หมดเวลาทันที หมดเวลาทันที ดูเกมหมดเวลาทันที เคเต้นวันสงกรานต์เนาะ ใส่เสื้อสงกรานต์จะด้วยนี่วันนี้ วาเลนไทน์ก็จะใส่วาเลนไทน์เนาะ ลอยกระทงไม่ได้ใส่เนาะ วันเด็กก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่าวันเด็กมันไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรอ่ะ ชุดไทยวันลอยกระทงใส่ได้นะคะแต่ว่า มันไม่มีแต่ว่าแค่ไม่มีสีดำอุ้ยอันนี้ด่านใหม่อันนี้ด่านใหม่ทุกคน ด่านใหม่ อุ้ยวันนี้ ขออภัยด้วยนะคะวันนี้เสียงตึกตักตึกตักจริง พอดีข้างนอกเปิดเพลง ไป อยากเล่น MM2 จังแต่ MM2 แบบไม่ให้เราเล่นอ่ะมันจะมีแมปหนึ่งชื่อว่า MMV เรียนแบบ MM2 แต่ว่าสนุกมาก เหมือน MM2 จริงๆเนาะ ว้าชอบพิมพ์มั่วๆพิมพ์มั่วๆพิมพ์มั่วๆนั่นแหละ มันเซ็นเซอร์ไว้อ่ะ อุ๊ยขึ้นไปด้านบนได้นะ นี่แบบโกงได้เนาะโกงได้ ไป ทีนี้เราก็จะสามารถขึ้นได้บนได้แล้วเนาะ โอ้ย ว้ายเราตกอีกแล้วเนาะวันนี้ใส่เสื้อเบคอนนะคะแต่ว่าเสื้อยืดสงกรานต์เนาะ โอ้ my god โอ้ my god เราจะปีนแบบนี้เลยเหรอ โห เมื่อกี้ใครตกไปหรือเปล่า นูบ นูบมันเป็นนูบ มันเป็นทัวร์ประจำของด่านนี้เลยนะคะใครเคยเล่นแมปไฮบี หลบหลีกจากภัยพิบัติบ้าง แบบนั้นแหละมันจะมีไอตัวนูบนี้คอยกลั่นแกล้งเราอยู่เนาะแต่ว่าไม่ใช่ แค่มันจะปรากฏตัวนานๆนะไม่ใช่จะปรากฏตัวแบบทุกวันทุกวันเนาะแต่ว่ามันจะปรากฏตัวเฉพาะตอน เพื่อนๆเป็นโปรกันเนี่ยแหละแล้วเข้ามาเสกนูบไปตัวเนี้ย ว้ายว้ายว้ายสมน้ำหน้าขึ้นมาไม่ได้หรอกว้าย อีกแล้ว ด้านนี้ยากจังอ่ะ ยากจุงยากจริงเนาะ โอเคค่ะ <laughs> วันนี้ลงคลิป10 นาทีเนาะ6 นาทีแล้ว6 นาทีแล้ว ใครอยากให้เราแถมก็บอกมาได้นะ บอกมาได้บอกมาได้บอกมาได้ ไม่รู้ว่าไลฟ์สดวันไหนค่ะเพราะว่าไลฟ์สดติดลิขสิทธิ์อีกแล้วเนาะ พอดีแบบ เราไลฟ์หลายรอบไงมันขีดจำกัดเนาะเวลาแบบไลฟ์หลายรอบไลฟ์หลายรอบไลฟ์หลายรอบอย่างเงี้ย มันก็ขีดจำกัดมีสิทธิ์แบบขีดจำกัดได้นะคะนี่เรายืนเต้นเลย ฮะ เมื่อกี้เพื่อนหมุนอะไรอะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเนาะเมื่อกี้เพื่อนเป็นโปรหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะว้ายแล้วมันขึ้นมาได้ไงเนี่ย ว้ายว้ายว้าย แฮ่ขึ้นมาไม่ได้ใจว้ายตกใจตกใจหมดเลย มีโบโบด้วยนะ ใส่สงกรานต์นะคะวันนี้ใส่สงกรานต์เนาะ โอเคค่ะวันนี้นะคะแบบ สนุกมากแบบเล่นแบบอีเวนต์สนุกมากว้ายว้ายหนูป้า หนูป้าหนูป้ามาแล้ว หนูป้า ว้าย ว้ายหนู ป้า ขออนุญาตเรียกว่านูบแล้วกันนะคะเพราะว่า หน้าตาเป็นนูบเลยอ่ะ นูบประจำแมปเนาะ โอ๊ย โอเครอดนะคะตอนนี้รอดเนาะ ไป วันนี้จัดเต็มสงกรานต์มาเลยนะแต่ว่ากางเกงอาจจะแตกต่างจากสงกรานต์ไปหน่อย พอดีว่าสนุกไปหน่อยเนาะว้า โอ๊ยเจ็บจังเลยอะเจ็บมาก อุ๊ย เพื่อนเมียนี้ อุ๊ยขังมันได้ไหม อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นหนูประจำ map แน่นอน หนูประจำ map แน่ ไว้นั่นไงบอกแล้วว่าหนูประจำ map เออ หนูประจำ map <laughs> เขาเรียกว่าหนูประจำ map แล้วกันอ้า จะบอกว่า โอ้โห มีขับรถด้วยค่ะ เออเลิศนะคะ ขับรถก็ยังเร็วเนาะ เออ เขาเรียกว่าเด็กแว้นเนาะ เออ ไปกันได้นะคะ ใส่เสื้อสงกรานต์ อย่างที่บอกอ้ายเพื่อนระวัง เพื่อนระวัง ระวัง ระวังเพื่อน เพื่อน โปรดระวัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมาแล้วโอ๊ย โอ้ my god รอช่วยว้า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 ยปิ้วว้ายว้ายไป เพื่อนไปสิ ไปว้าย อู้ โอ้โหย แบบมากัน เต็มยศเลย ว้ายว้ายมันมา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยโดนอีกแล้ว